สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ 16 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เราจะให้ไพ่บอกเรื่องราว intro นำเรื่องของท่านเลยนะคะ intro นำเรื่องจากไพ่นางฟ้า Romance Angel ค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ขอพลังงานไพ่2ใบค่ะไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ว้าวดีมากเลยค่ะ This could be the one ไพ่บอกว่า คุณนั่นแหละคือคนที่ผมต้องการหรือผมเลือกคุณแล้วนะเขาเลือกคุณแล้วค่ะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มั่นใจนะ เธอบอกว่าเธอเลือกคุณแล้วเหมือนกันนะปรับเข้ากับดวงตัวเองนะไพ่ใบถัดไปค่ะ สุดยอดเลยค่ะ Express your love เขาจะบอกความรักบอกความในใจบอกแบบ พลังงานอะตาแบบมันเขาเรียกว่าอะไรนะตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ แค่มองตา ก็เข้าใจทุกอย่างแล้วนะต่างคนต่างเข้าใจในความรู้สึกว่า อีกฝ่ายมีความรู้สึกอย่างไรคุณเข้าใจเขาไม่ต้องพูดเลยบางทีมองตาก็รู้ใจนั่นแหละไพ่บอกงั้นนะคะโอเคไพ่ intro นำเรื่องคุณดีมากเลยในเรื่องของความรักเรามาต่อด้วยไพ่ ทาโร่นะ ขอพลังงานไพ่ทาโร่นะคะว่าจะบอกเรื่องราวว่าอย่างไรนะคะไพ่ทาโร่ ไพ่ทาโร่บอกอย่างไรพลังงานไพ่นะคะ ไพ่บอกนะคะเป็นไพ่พระนะคะ พระสังฆราชค่ะ สถานการณ์ความรักไพ่ใบนี้นะคะที่จริงต้องแปลว่าความมั่นคงนะ ความมั่นคงแต่ด้วยว่าเป็นไพ่พระจึงไม่ค่อยมี passion เท่าที่ควรรักนะแต่รักแบบไม่ค่อย แสดงออกมาก รักห่วงใยก็ไม่ค่อยบอกว่าห่วงใยอะนะก็ฉันก็ห่วงใยผมก็ห่วงใยคุณแต่ผมแค่ไม่ค่อยมีความรู้สึก หวือหวาที่จะแสดงออกแบบเป็น อะไรอะหวานๆน่ะ <laughs> จะไม่เป็นนะไพ่ใบนี้นะเขาจะแบบใช้คำพูดหรือใช้ในเชิง คำแนะนำคำตักเตือนมากกว่า อย่าง คุณกินหวานเยอะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าระวัง น้ำหนักระวังสุขภาพอะไรประมาณนี้ไพ่ใบนี้นะคนรักของคุณจะเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วยังไงอีกนะ ไพ่คู่รักค่ะกำลังเต้นรำดีแล้วค่ะแบบนี้นะฉะนั้นไพ่น่าจะบอกว่า บทที่เขาโรแมนติกกับท่านก็มีนะคะถ้าช่วงไหนที่เขาแบบไม่ค่อยเครียดกับงานนะเพราะไพ่หมายเลข5เนี่ยอาจจะต้องจริงจังจริงจังกับชีวิตจริงจังกับงานเขาก็จะไม่มีบทที่จะมาสวีทกับท่านหรอกแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาว่างคนคนนี้นะอาจารย์มองเลยว่าเขาเนี่ยเจอเติมเต็มความรักให้ท่านเลยนะคะจะชวนท่านไป ที่ไหนที่แบบมันสร้างบรรยากาศที่ ทำให้แบบมีความสุข2 ต่อ 2นั่นแหละเขาจะทำนะ อ่ะใบถัดไปค่ะมีอะไรอีกนะคะ เนี่ยไพ่คู่รักอีกแล้วนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ Chariot ก็จริงนะแต่เป็นไพ่คู่รักคล้ายๆ Lover เลยนะคะแล้วก็ชูขึ้นไปเป็นเด็กนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้น่าจะสื่อว่าต่อไปพวกท่านเนี่ย จะต้องวางแผนชีวิตร่วมกันในแง่การมีพันธะหรือโซ่ทองคล้องใจ นะใครที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ต้องวางแผนที่จะมีลูกกันแหละ แต่ถ้าใครเพิ่งคบกันก็อาจจะต้องแปลว่าไปถึงแบบเป็น family ครอบครัวกันจริงๆนะคะไม่ใช่คบแค่ผ่านๆคือแบบจริงจังแล้วค่ะและไพ่พระสังฆราชเมื่อกี้ก็อาจจะต้องไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในเมื่อไพ่ดีก็ต้องอ่านไปดีนะคะถึงแม้พระสังฆราชอาจจะมองว่านิ่งแต่เมื่อไพ่ขยายดีหมดต้องอ่านไปทางดีเท่านั้นนะคะพลังงานไพ่ของท่านดีมากค่ะ ใบถัดไปอาจารย์ขออีก2ใบนะคะไพ่ Page of Pentacles นะคะ น่าจะแปลว่าถ้าอยู่ไกลก็แปลว่า มีแมสเซจมานะถ้าอยู่ใกล้กันก็ต้อง ได้นัดเจอกันและมีเรื่องราวดีๆนะคะการให้ของขวัญของฝากก็ได้นะคะไพ่เหรียญเด็กถือเหรียญนะคะไพ่นี้เป็นไพ่แห่งความสุขค่ะ เขาจะทำให้ท่านมีความสุขท่านอยากได้อะไรบอกเขาได้เลยนะคะไพ่ใบนี้ขอได้บอกได้สายเปย์ได้ค่ะเขาช่วยเขาให้นะคะ นั่นคือไพ่บอกอย่างนั้นนะอีกใบค่ะลุ้นนะคะว่าจะเป็นอะไร ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคนคนนี้สายเปย์จริง นะ สถานการณ์ความรักคนคนนี้เขาบอกว่าเขาอะ จะช่วยเงินก้อนหนึ่งหรืออาจ ซื้อคอนโดซื้อที่ดินให้ท่านก็ได้นะ ท่านจะได้ของมีค่าจากเขาอย่างแน่นอนนะคะไม่ใช่ได้แค่หัวใจอะเมื่อกี้นะได้หัวใจได้ความรัก แต่ท่านจะได้สิ่งของมีค่าบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ นะนี่คือสถานการณ์ของไพ่แสดงว่าดีมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาถามความรู้สึกของเขา เมื่อกี้คือสถานการณ์ของไพ่นะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อท่านคนคนนี้นะคะชาวสิงห์ เขาเป็นยังไง ไพ่ Justice นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีบางมุมที่เขาอยากให้ท่านเนี่ยสนใจเขามากกว่านี้ ท่านสนใจเขาน้อยไปหรือเปล่าคะ เขาอยากให้ท่านน่ะเปิดใจเปิด เขาเรียกเปิดตัวเขามากกว่านี้คุยกับเขามากกว่านี้มี passion กับเขามากกว่านี้ค่ะไพ่ใบถัดไปค่ะ ไพ่6เหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า เขาอะจะดูแลท่านแต่ท่านต้องดูแลใจเขาด้วยนะ <laughs> นะคะเขาอยากได้ความรักอยากได้ความเข้าใจจากท่านมากที่สุดเลยนะคะนี่คือ ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อท่านนะ เขาอยากเป็นครอบครัวกับท่านนะคะ Wheel of Fortune นะคะอยากเพราะไพ่ใบนี้หมายเลข10นะคะหมายถึง Family อยู่แล้วเขาอยากเป็นครอบครัว เขามองเลยว่าท่านเนี่ยเป็นคู่เขามาตั้งแต่อดีตชาติแล้วจริงๆไปคล้องจองกับไพ่ที่เป็นเนี่ยค่ะเป็นคู่กันนะThis could be the one นะคะเนี่ยท่านจะต้องเป็นคู่เขานั่นแหละเพราะเขามั่นใจแล้วนะคะ ขออีกนะคะไพ่2เหรียญนะคะ เขาจะประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าระหว่างทาง ชีวิตรักจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามเขาไม่ปล่อยมือค่ะ เขาจะประคับประคองไปตลอดนะคะ ไพ่ใบถัดไปนะคะ เขาจะบอกอะไรอีกนะ อัศวินเหรียญ คุณมีค่าสำหรับเขาเสมอคุณเป็นคนสำคัญสำหรับเขาค่ะ ดีมากเลยค่ะเขารักคุณมากจริงๆนะหนึ่งไม้เท้าค่ะ เขามีความรู้สึกว่าอยู่กับท่านอะ ชีวิตเขาอะมันตื่นเต้นมันไม่น่าเบื่อเลยมันมีความรู้สึกแบบมันมีชีวิตชีวา นะคะนี่คือพลังงานที่ดีมากๆนะคะขอใบสุดท้ายที่เขาอยากจะบอกท่านนะ ท่านคือ Queen of Chalice คือผู้หญิงในดวงใจเขาจริงๆ คุณทำให้เขามีความสุขมากๆเขาอยู่ใกล้คุณแล้วเขามีความสุขคุณเติมเต็มเขาได้จริงๆเลยนะคะ โอเคเรามาดูตัวคุณอีก ตัวคุณล่ะชาวสิงห์คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คุณรักเขาและพร้อม กับเขาเหมือนที่เขาพร้อมกับคุณหรือเปล่า ตัวคุณนะ สุดยอด The Lover คุณก็รักเขา คุณพร้อม การตอบสนองซึ่งกันและกันแน่นอนไพ่วันนี้มี passion ดีๆต่อกันค่ะไปถัดไปค่ะ สุดยอดอีกนั่นแหละค่ะไพ่ครอบครัวขึ้นอีกแล้ว10เหรียญค่ะ การมีความสุขร่วมกันนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ10ถ้วย โทษทีค่ะอันนี้10เหรียญหมายเลข10นะคะ10ถ้วย10เหรียญความหมายจะคล้ายๆกันยกเว้น10ดาบนะ อันเนี้ยคือความมั่นคงมั่นคงแบบยาวๆเพราะไพ่วันนี้คือการที่จะต้องแบบ แต่งงาน มีลูกด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านต้อง มั่นใจแหละว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับท่านแล้วเพราะท่านก็รักเขาเหมือนกันไพ่ใบถัดไปค่ะ ท่านน่ะพร้อมที่จะ เขาเรียกว่านำพาชีวิตไปข้างหน้า นะคะไม่ถอยหลังคือ เดินไปด้วยกันน่ะนะคะเดินแบบกระฉับกระเฉงแบบมี passion เมื่อกี้ของเขาก็พลังงานธาตุไฟนะ1ไม้ของท่านเป็น8ไม้เห็นไหมคะมันเป็นไพ่เชิงรุกค่ะเชิงรุกเชิง active นะคะพลังงานธาตุไฟนะคะ ท่านก็มีความรู้สึกมี passion กับเขา active ไม่เฉื่อยนั่นแหละเอง อ่ะต่อไปค่ะ ไพ่2ดาบนะคะ ไพ่ใบนี้ท่านจะมีข้อ แบบวิตกกังวลอยู่บางอย่างเหมือนกันนะคะอาจารย์ขอไพ่ขยายว่าท่านกังวลเรื่องอะไร ท่านกังวลเรื่องอะไร ไพ่พลังงานเหมือนกันนะเมื่อกี้ของท่านได้ Queen of Swords ของเขาก็ได้Queen of Cups นะ ของเขาก็ได้ราชาเห็นไหมพลังงานเดียวกันเลยธาตุน้ำนะคะเพราะฉะนั้น ท่าน อาจจะมีกังวลอยู่บ้างแต่มันก็แค่นิดหน่อยนะคะแค่นิดหน่อยความลังเลบ้างนิดหน่อยเขาจะรักเราตลอดไปจริงไหม เขาจะมั่นคงเหมือนที่เขาพูดไหมหมายเลข2คือคำพูด ก็แค่คิดนิดหน่อยนะคะแต่จริงๆแล้วท่านก็มั่นใจอยู่ลึกๆอยู่แล้วนะคะ ว่าท่านน่ะ รักเขาและจะไม่ปล่อยเขาเหมือนกันนะคะขอไพ่ใบสุดท้ายใจของชาวสิงห์ค่ะลุ้นค่ะ Judgment นี่แหละค่ะคือคำตอบเลย Judgment น่ะคือคู่กันแต่ชาติปางก่อน นะคู่บุญบารมีเลย คู่จักรวาลส่งมาเพราะฉะนั้นไพ่บอกเลยท่านกับเขาเป็นคู่กันค่ะนะ โอเคนี่คือคนมีคู่นะสัปดาห์นี้ไพ่ท่านปังมากเลยนะ โอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดบ้าง คนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ ใช้ไพ่ชุดนี้นะ คนโสดมาดูกันนะคะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะอาจารย์ไม่สับไพ่อีกแล้วนะเปิดไปเลยนะคะ คนโสด ท่านในไพ่ คิงดาบ แต่ดาบหักนะ ไพ่ใบนี้อาจจะมองเป็นสิ่งที่เคยผิดหวังมาก็ได้เคยทุ่มเทให้ใครไปหมดใจ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความเจ็บปวดความบอบช้ำ นะคะการสูญเสียพลังใจไปแบบเยอะมาก คนโสด โอเคใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ3ไม้เท้า คนโสดต่อไปเนี้ยท่านจะปรับปรุงและเปลี่ยนตัวเองจะไม่เหงาละจะไม่ไปนั่งท้อนั่งคิดมาก ถึงอดีตที่มันจบไปแล้ว แต่ต่อไปนี้ท่านจะทำตัวให้มีเสน่ห์ให้คนเข้าหาเยอะๆเลยและก็จะเป็นอย่างนั้นซะด้วยเห็นไหมการออกสังคม การมีเพื่อนเยอะขึ้น การไปมาหาสู่กับคนอื่นนะคะ จะทำให้ท่านเนี่ย เปิดชีวิตท่านได้นะคะ การที่จะมีความรักไม่ใช่ว่าอาจารย์บอกเสมอนะไม่ใช่ว่าเราไม่คุยกับใครแล้วเราจะมีความรักได้ยังไงนะคะไพ่ใบนี้ จะต้องมีคนเห็นตัวตนของเรามีการออกสื่ออย่างเงี้ยนะคะ ออกสื่อบางคนสมัยทุกวันนี้นะก็มีทำ Facebook ทำ YouTube ทำอะไรเนี่ยเป็นการออกสื่อเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะคนที่ว่างๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้มีคนเข้ามาสนใจท่านเนี่ยเหมือนไพ่ใบนี้ มีคนมาจีบเยอะแยะเลยนะคะ ไพ่ใบถัดไปคนโสดปักนี้เป็นยังไงอีก บางท่านอาจจะเจอ คนที่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนตั้งแต่ ครั้งที่สมัยเรียนหนังสือด้วยกันน่ะมีนะคะเนี่ยอยู่ๆอ่ะ มาเจอกันโดยบังเอิญไประลึกถึงช่วงที่เคยเป็นเพื่อนกันแต่ตอนนั้นเป็นแค่เพื่อนไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นคนรักแต่มาเจอกันครั้งนี้ รู้สึกมันปิ๊งกันขึ้นมาเนี่ยไพ่ใบนี้นะบางท่านจะเจอแบบนั้นนะคะ ขออีกใบค่ะ เห็นไหมพัฒนาการเร็วจริงๆนะคะเจอกันแล้วก็มีการแบบ นัดออกเดทละไปเที่ยวละนะคะไม่ว่าจะไปเที่ยวทางน้ำทาง ไหนก็ได้ทั้งหมดละค่ะแต่นี่เป็นไปทางน้ำเนาะจะมีการออกเดทนัดเจอกันนะคะนัดเจอกันอีกรอบเจอกันแล้วก็ต้องเจอกันอีกเพื่อการเรียนรู้พัฒนามากขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะเห็นไหมคะไปงานเลี้ยงสังสรรค์นี่คือพัฒนาการค่ะ ใบถัดไปค่ะ ชาวราศีสิงห์ได้อะไรอีก ความมั่นใจค่ะ นะคะความมั่นใจการเริ่มต้นที่แบบ รู้แล้วว่าคนเนี้ย มีสิ่งที่ชาวสิงห์ต้องการ คือบุคลิกภาพ สถานะทางสังคมโดยเฉพาะหน้าที่การงาน ชาวสิงห์ต้องการคนที่มี power มีอำนาจหมายเลขหนึ่งไม้เท้าค่ะเป็นคนมีชื่อเสียงมีอำนาจมี ความสามารถในเรื่องงานนั่นแหละ เนี่ย ชาวสิงห์ต้องการแบบนั้นนะคะ คนโสดยังไงอีก คงไม่เร็วขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ไม่แน่นะ อ่ะตามไพ่กันละกันเนี่ยนะคะ คนโสดอาจจะมีนัดเจอแบบนี้ก็ได้นะคะก็แล้วแต่ใคร จะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่านะคะเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันก็ธรรมดาค่ะการเรียนรู้กันก็อาจจะสัมพันธ์ลึกซึ้งแบบรวดเร็วเกิดขึ้นได้ด้วยอาจารย์ขออีก2ใบก็แล้วกัน โอเคลุ้นนะคะ เห็นมา จริงๆอ่ะท่านมีเสน่ห์เขาจะพาท่านไปโชว์ตัว แล้วเขาก็แบบ เห็นไหมให้ท่านนั่งบนตักเลยนะแล้วก็เพื่อนๆอิจฉาตาร้อนกันใหญ่เลย <laughs> มีคนหลายคนนะที่ไปงานเลี้ยงกันนะใบสุดท้ายลงเอยแบบไหนปักนี้ความรักลุ้นค่ะ ชึบ The World ค่ะไพ่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ไพ่ The World คือความสุขความสมหวังนะคะสำหรับชุดนี้นะบางชุดก็ไม่เหมือนกันนะคะ ชุดนี้เป็นสังคมแบบ Family แหละค่ะเพราะว่าเป็นภาพพ่อแม่แล้วก็ลูกค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เจอกันในปักนี้นะคนโสดนะท่านจะสามารถพัฒนาไปถึงการเป็นชีวิตคู่ค่ะเพราะฉะนั้นให้เปิดใจเรียนรู้กันไปนะเปิดใจได้เลยค่ะเพราะไพ่ออกมา จริงไม่จริงโจ้จริงจังจริงใจนะคะและไพ่ใบนี้เป็นตัวคำตอบค่ะก็หวังว่าชีวิตท่านจะ ได้เหมือนไพ่ใบนี้นะโอเคขอปิดด้วยไพ่ฟังใจ โอเคเรามาดูไพ่กันนะไพ่บอกว่าไงไพ่ฟังใจ เนี่ยเห็นไหม ไพ่เฉลิมฉลองอีกละ3ถ้วยค่ะ ไปงานปาร์ตี้ที่ไหนหรือเปล่าคะชาวสิงห์ อีกใบค่ะ เงินนะมีไหม ชาวสิงห์อ่ะท่านรักคนแบบ เขาเรียกว่าใช่เราก็มีหัวใจเนาะเราก็มีความรักความจริงใจให้นะแต่ฉันก็เลือกคบคนที่อาจจะต้อง เปย์ฉันด้วย คุณต้องเปย์ต้อง support ต้อง ดูแลฉัน คือประมาณนี้แหละค่ะว่าชาวสิงห์สรุปแล้วท่านจะเจอคนที่ดีที่ช่วยเหลือเกื้อกูล มีน้ำใจ มีความสุขร่วมกันได้นะคะ ไปไหนไปด้วยกันได้ ออกหน้าออกตาแน่นอน เปิดเผยค่ะนะคะ ไพ่ฟังใจบอกงั้น ขอให้มีความสุขเหมือนที่หน้าไพ่ขึ้นนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ